สิบสอง วังบาดาลเสริมความปังนะคะ เส้นทางนาคราชบูชาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มหาราณีเศรษฐีนาคราชนะคะ เขาบอกว่าปีนี้นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากเป็นปีของพญายักษ์ปู่เวสสุวรรณแล้วนะคะ คู่มิตรอีกอย่างหนึ่งก็คือองค์พญานาคราชนะคะ อาจารย์เลยรวบรวม สิบสอง วังบาดาลที่คนไปสักการะมากที่สุดที่คนไปแล้วเกิดผลกับชีวิตโดยไม่จัดอันดับนะคะ เพราะว่ายกตัวอย่างมา สิบ สิบสอง ที่เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้ไปขอพรกับองค์พญานาคราชกันนะคะ อันนี้ขอบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้จัดอันดับตามความชอบหรือใดๆนะคะ เราจัดอันดับคือการสุ่มมา ดังนั้นทุกสถานที่ในประเทศไทยศักดิ์สิทธิ์หมดนะคะ แต่นี้ยกตัวอย่างเพราะว่าวังบาดาลในประเทศไทยมันมีประมาณร้อยกว่าที่นะคะ แต่ว่าวันนี้ยกตัวอย่างมา สิบสอง ที่นะคะใครที่เคยไปที่ไหนแล้วพิมพ์บอกอาจารย์ด้วยหรือยังไม่เคยไปก็ปีนี้อย่าลืมหาเวลาไปนะคะ อันดับที่หนึ่งใกล้กรุงเทพมหานครนะคะ วัดป่าคลองสิบเอ็ด โอ้โห อันนี้อาจารย์เคยไปแล้วศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ วัดป่าคลองสิบเอ็ด เป็นพญานาคราชทุกทุกตระกูลแล้วก็มีศาลากลางน้ำอันนี้สวยมากศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ ใครที่ไปแล้วเนี่ยก็อย่าลืมนะคะ ไปสวดมนต์อธิษฐานจิตกลางศาลากลางน้ำด้วย อันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นคำชะโนดสองนะคะ ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สวยมากนะคะ อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีดังนั้น ปีนี้อย่าลืมไปนะคะ อันดับที่สองค่ะ ได้แก่คำชะโนด ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะคะ ถ้าเราพูดถึงองค์พญานาคราชเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้เลย ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะคะ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ก็จะมีความสวยงามของเกาะคำชะโนดนะคะ อันนี้ใครใครไปก็อย่าลืมนะคะ ไปถวายบุญแล้วก็ไปขอพรปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาด้วยนะคะ อันดับที่สาม อันนี้ก็เป็นไวรัลใน TikTok เยอะมากๆเลยนะคะ อันดับที่สาม ได้แก่องค์ปู่นิลการ วัดถ้ำคีรีธรรมจังหวัดกาญจนบุรี เป็นพญานาคสีดำแล้วก็จะมีถ้ำด้วยนะคะ ก็อย่าลืมไปขอพรกับพญานาคดำนะคะ คนไปเยอะมากเลยนะคะ อันดับที่สี่ค่ะ พญาศรีสัตนาคราชนะคะ พญาศรีสัตนาคราชจังหวัดนครพนมนะคะ โอ้โห ที่นี่ก็คนไปเยอะมากนะ ติดริมฝั่งแม่น้ำโขง จังหวัดนครพนมอยู่ในตัวเมืองนะคะ ต่อไปค่ะ อันดับที่ห้า พญาสัตนาคาทั้งเจ็ดของวัดพระธาตุพนมนะคะ อันนี้อาจารย์จะบอกว่าตำหนักจะอยู่ในวัดพระธาตุพนมนะคะ แล้วก็จะมีการบวงสรวงประจำปีนะวันสัตนาคาลำลึกอาจารย์ก็ไปจัดโต๊ะทุกๆปีนะคะ ใครที่ไปวัดพระธาตุพนมอย่าลืมไปไหว้เสด็จปู่ทั้งเจ็ดพระองค์ที่มีความเชื่อว่าเฝ้าองค์พระธาตุพนมทั้งเจ็ดนะคะ อยู่ในตำหนักเล็กนะ ถามเจ้าหน้าที่วัดเลย เข้าไปก็จะมีแบบวัตถุมงคลหรือเรื่องราวที่เกี่ยวกับพญาสัตนาคาทั้งเจ็ดค่ะ ต่อไปอันดับที่หกนะคะถ้ำพญานาคราชเก้าตระกูลวัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายกสวยมากอันนี้อาจารย์ไปแล้วนะคะสวยมากวิจิตรการตานะคะของหลวงพี่ต่อโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะคะเหมือนหลุดเข้าไปในถ้ำบาดาลแบบสมจริงมากนะคะอันนี้ต้องลองไปนะคะต่อไปค่ะอันดับที่เจ็ดนะคะ พญานาคราชชมเมืองแก้วสารพัดนึกสำนักสงฆ์เขาพระครูจังหวัดชลบุรีเป็นที่เดียวนะคะที่ติดทะเล นะคะในจังหวัดชลบุรีที่มีจุดชมวิวและมีดวงแก้วอันใหญ่นะคะให้ทุกท่านไปอธิษฐานจิตหันหน้าเข้าทะเลเป็นฮวงจุ้ยที่ดีมากเป็นพญานาคราชที่อยู่ในพื้นทะเลนะคะใครที่ไปจังหวัดชลบุรีอย่าลืมไปขอพรวัดนี้อาจารย์เคยไปทำพิธีบวงสรวงแก้วนาคราชแล้วศักดิ์สิทธิ์มากอย่าลืมไปนะคะแล้วก็มีพระประธาน องค์ที่สวยงามมากๆเลย นะคะต่อไปค่ะอันดับที่แปดปู่อื้อรือถ้ำนาคาถ้ำนาคีโอ้โหแบบ fever มากนะคะปีนี้ปู่อื้อรือคือสุดๆเลยนะคะใครที่มีโอกาสก็อย่าลืมไปถ้ำนาคาถ้ำนาคีไปเกาะดอนโพ ทุกครั้งที่เราไปขอพรองค์พญานาคราชอย่าลืมไปถวายบุญพญานาคราชเนี่ยก็ยังบำเพ็ญอยู่นะคะเรามีบุญกุศลไปอย่าไปขอพรเฉยๆนะคะเราถวายบุญให้กับองค์พญานาคราชด้วยนะคะอันดับที่เก้านะคะวัดป่าศรีมงคลรัตนารามจังหวัดศรีสะเกษอันนี้ก็เป็นถ้ำเป็นสถานที่แรกๆในประเทศไทยเป็นวัดแรกๆนะคะที่ทำถ้ำพญานาคราชเขาบอกว่าที่นี่มีทั้งพญานาคสี่ตระกูลและเก้านาคาธิบดีนะคะที่นี่ก็เป็นวัดดังของภาคอีสานก็อย่าลืมไปกันนะคะต่อไปอันดับที่สิบค่ะวัดห้วยน้ำซับปู่นาคาสีชมพูนาคราชโอ้โหมีหลวงพ่อปลดหนี้ด้วยเขาบอกว่าตอนนี้รถติดมากเลยนะคะเขาบอกใครที่ไปวัดนี้จะไปปลดหนี้แล้วก็ขอพรองค์พญานาคราชอย่าลืมไปถวายบุญด้วยนะคะใครที่มีโอกาสหรือใครไปแล้วพิมพ์บอกอาจารย์ด้วยนะคะต่อไปอันดับที่สิบเอ็ดค่ะปู่อินทรนาคราชดากอนเลคาเฟ่จังหวัดหนองคายอยู่ใกล้หลวงพ่อพระไสยวัดโพชัยอาจารย์ไปไหว้หลวงพ่อโพชัยทุกครั้งจะไปขอพรปู่อินนาคราชแล้วก็ไปแวะทานกาแฟด้วยนะคะเพราะที่นี่จะเป็นสถานคาเฟ่นะคะปู่อินเนี่ยหล่อด้วยทองเหลืองแล้วศักดิ์สิทธิ์มากอาจารย์จะแวะไปทุกๆครั้งเลยนะคะต่อไปอันดับที่สิบสององค์ธนมูลนาคราชวัดป่าปากโดมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะเป็นพญานาคที่ศักดิ์สิทธิ์มากใครที่ไปจังหวัดอุบลเนี่ยจะต้องแวะไปกราบนะคะคนที่ไปไหว้เนี่ยได้รับความอัศจรรย์ปาฏิหาริย์กับชีวิตเยอะมากเลยนะคะดังนั้นหาเวลาไปไหว้กันนะคะย้ำอีกครั้งนะคะสิบสองที่อาจารย์สุ่มมานะ สุ่มมานะคะแต่ถ้าใครที่มีโอกาสไปครบสิบสองที่ก็จะถือว่าดวงชะตานี้ดีมากเลยเดี๋ยวอาจารย์จะหาเวลาไปยังมีอีกหลายที่ที่อาจารย์ยังไม่ได้ไปนะคะแต่อาจารย์มาบอกทุกท่านก่อนนะคะไปรับพลังขององค์พญานาคราชไปขอสมบัตินะคะอย่าลืมปี สองพันห้าร้ หกสิบห้า มีเวลาก็อย่าลืมแวะไปนะคะ สวัสดีค่ะ